กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคิริโตะ Awake กันนะครับ เอ
Okay.
อ นั่นแหละ โดยตอนนี้เนี่ยผมก็ได้วัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมันต้องใช้ไอ้ red token นั่นแหละ นี่ครับผมก็รับมาเรียบร้อยแล้วครับนี่มี สองพันห้าร้อย ใช้ สองพันห้าร้อย ในการ awake นั่นแหละ ผมก็เลยจะมาจัดในคลิปนี้ให้ดูท่านผู้ชมนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ buff อะไรบ้าง โอเค ผมก็กดเข้ามาเลยนี่นะครับ แล้วก็กด awake ไปเลย นี่นะครับ มันก็จะให้เราใช้ไอ้ red token ทั้งหมด สองพันห้าร้อย นะครับ
Okay.
แล้วเราก็กดไปเลยนี่ไปเรียบร้อย red token กู มันจะคุ้มไหมวะไอ้เหี้ยแม่งกดไปแล้วด้วยอ่ะ เอาคืนไม่ได้ คือถ้าผมไม่ awake เนี่ยผมซื้อเรนโกคุได้ตัวนึงเลยนะเนี่ย สองพันห้าร้อย หรือไม่ก็ถ้าเก็บอีกหน่อยก็สามารถซื้อไอตัวไรเนอร์ได้เลยนะครับ ไอรีวายนั่นแหละ เนี่ยเสียดายเปล่า <laughs> ถ้าเก็บอีกนี้ก็ซื้อตัวโหดๆได้อยู่นะเออประมาณ สามพันหกร้อย อะไม่เสียเวลาเราเอาไปลองในโหมด raid อะไรวะไอ้เหี้ย raid กูจำชื่อไม่ได้นั่นแหละ อ๋อ speed raid โอเคครับผมจะเอาไปลงใน speed raid นะครับนี่แล้วคิริโตะ awake เลยดูซิว่ามันจะได้ buff อะไรบ้างเห็นมันมี buff อะไร skill อะไรสักอย่างเนี่ยร้อยกว่าร้อยกว่าวิอะ cooldown อะน่าจะแรงเออน่าจะแรง cooldown นานมันต้องแรงดีโอเค ตัดไปเลยครับ โอเคผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหเลือดกูเหลือครึ่งหลอดเลย เฮ้ยโอ้โห เข้ามาปุ๊บตายโอ้โดนเกลียนกูโดนเกลียน โอ้โหอีกห้าวิเกิด นั่นแหละ รอรับชะตากรรมไปนะเจ้ามาเกิดใหม่ละแต่เจอกูแน่ไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ย warp ใส่กูอีกเดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่
Starburst Stream ทีมเนี่ยอียังหรอกหน้าเจอดีหน่อยเป็นไง พุ่งมาอะไรฟันรัวๆแล้วก็ท่า ไม่รู้คือชื่อไม่ออก
โอ้โหแม่ง
แล้วก็ ultimate skill ไปเลยเออโอ้โหวงโคตรกว้างครับท่านผู้ชม แต่สีขาวจั่วเลยไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหมันก็เออมันก็อลังการอยู่นะนี่ แต่ <laughs> โคคุชิโบอลังการกว่าครับแล้วพุ่งไปต่อ แล้วก็ฟันต่อต่อ combo กันไปเป็นชุด แล้วก็เจอเจอโคคุชิโบเอ้ยลิ้นพันแล้วโอ้แล้วผมก็กด skill skill รัวๆ spam spam มันก็ใส่สแปมใส่ผมมา ผมก็พุ่งไป ผมก็ฟันต่อ แล้วผมก็สวน แล้วผมก็ฟันอ้อย ผมก็โดนมัน def ตัวที่ผมก็จะตาย แต่ผมก็ยังจะสู้ ผมจะเอาชนะตัวรอด แล้วก็ Starburst Stream ปาดมันไป ต่อสู้ไปต่อ ยังไม่จบ ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายเกือบตายแล้วท่านผู้ชม นี่หน่อยเจอท่าสามไปนี่พุ่งไประเบิดมาอะไรโอ้ยพาคนมาโอ้โหเออสุดท้ายมันก็ตายอยู่ดีไม่ รอไปครับรอ ยังยังไม่จบยังไม่จบ เจอเดี๋ยวเจอ โอเคแล้วผมก็เกิดใหม่มันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ทำการพุ่งต่อไปเพื่อต่อเลือด แล้วก็ฟันรัวๆ จากนั้นก็ตามด้วยท่าสามเพื่อปิดชีพเจ้าโคคุชิโบนี่แต่มันยังไม่จบนะครับ แล้วผมก็โดนมันฟันต่อยับยับเลย ใช้ดาบเหมือนกันนะแต่ผมดาบคู่อะแล้วผมก็ฟันมันต่อ แล้วมันก็ def ใส่ผม แล้วผมก็ Starburst Stream เนี่ย ผมก็ใช้ตัวเอ่อตัวสำรองนั่นแหละนั่นแหละปล่อย skill ใส่มันเพื่อต่อเลือดมันต่อแล้วจากนั้นเลือดมันก็เหลือครึ่งหลอดไปเรียบร้อยผมได้เห็นว่า skill สกิล ultimate cooldown แล้วผมก็เลยกดเปิดไป
Star Burst Stream
เฮ้ยโอ้โหอลังการเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนในสรุปว่าในสอง turn ถึงมันใช้ได้สองรอบ ใช่ไหมนี่โอเคแล้วเราผมเพิ่งสังเกตว่าดาบผมมันใหญ่ขึ้นครับท่านผู้ชมดูดิดาบใหญ่ขึ้นเดี๋ยวในอนิเมะไม่มี หรือเปล่าหรือว่าภาคล่าสุดมันมีว่าดาบเยอะใหญ่เนี่ย เออนั่นดีไม่รู้ครับผมไม่ใช่แฟน Sword Art Online ของจริงต้องถาม เอส เอฟ ซี เอช ละ นั่นแหละผมก็พุ่งไปต่อจากนั้นผมใช้ท่าใหม่ที่เพิ่งได้มาฟันต่อไปรัวๆเพื่อให้มันเสียชีวิตในทันทีแล้วผมก็พุ่งไปแล้วมันก็ใช้ท่าไฟไปผมก็โดนโดนไปหนึ่ง damage จากนั้นผมก็สวนต่อแล้วจากนั้นผมก็ตอกสดๆมันแล้วผมก็พุ่งแล้วผมก็แล้วผมก็แล้วผมก็อะไรวะไอ้เหี้ยพากไม่ทันเหี้ยมันคือสารภาคมันเกินไปละโอ้ตายเฮ้ very good ผมที่เห็นว่ามันใกล้จะตายแล้วผมก็เลยพุ่งไปฟันแบบไม่คิดชีวิต จนมันเสียชีวิตในที่สุด แล้วผมก็ได้เพชรแล้วก็ red token แต่ไม่ได้อย่างอื่นน่าเสียใจมาก